ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป การใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ เพื่อการหาผลประโยชน์ส่วนตนของคนบางกลุ่ม กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นจริงในเกือบทุกสังคม
ค่ะนักเรียนก่อนที่จะหมดคาบเรียนในวันนี้ครูมีเรื่องจะชี้แจงให้กับนักเรียนทราบ โรงเรียนของเราจะมีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ทำความดีสะสมมากที่สุดในรอบ1 เดือน ซึ่งการทำความดีของนักเรียนเนี่ยเวลาจะมาแจ้งคุณครูจะต้องมีพยานมาพร้อมด้วย เอาคนที่เห็นเหตุการณ์ว่าหนูได้ทำความดีอะไรมาเป็นพยานกับนักเรียนด้วย ซึ่งการแจ้งการทำความดีนั้นจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนับไปอีก1 เดือนนะคะ ก็จะได้รับรางวัลเป็นเกียรติบัตรซึ่งมีลายเซ็นของท่านผู้อำนวยการเซ็นรับรองให้ด้วย เริ่มตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปแจ้งที่ห้องพักครูของคุณครูได้เลยค่ะ นักเรียนไปรับประทานอาหารได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณครับ
โอ้โหโทรศัพท์ก็ตกเล่นเกมไม่สนุกเลย
เอ็งก็ไปขอแม่เอ็งสิ หาข้อแลกเปลี่ยนดีดีไป
เฮ้ยมันก็จริง
จะได้มีมือถือใหม่มาเล่นเกมมัน ๆ กัน
เฟิร์สอยากมีรายได้พิเศษระหว่างเรียนเปล่า
ก็มีอะไรให้ทำอ่ะกำลังอยากได้ตังค์พอดีเลยว่ะ
เอ็งได้ยินเรื่องที่ครูเขาพูดเปล่าถ้าทำความดีแล้วจะได้เกียรติบัตร ข้าให้เอ็งครั้งละ20มาเป็นพยานให้ข้าเอ็งจะเอาเปล่า
เออเออเอาก็เอา
มาพบครูมีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมทำความดีมาครับ
อ๋อจะมาแจ้งการทำความดีใช่ไหมคะหนูทำความดีอะไรมาลูก
ผมไปเก็บขยะในโรงเรียนมาครับ
อ๋อแล้วเฟิร์สนี่มาเป็นพยานให้กับเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาเก็บขยะเยอะไหมคะ
เยอะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวครูบันทึกการทำความดีให้นะคะพลเทพปรากฏกาญจนาเนาะ โอเคค่ะบันทึกให้แล้วค่ะ
ผมครับ วันนี้ทำดีเอาเงินไป
อ้าวเธอให้เงินอะไรกันเหรอ
ผมติดตังเฟิร์สอยู่20ครับ
อ๋อเงินคืนเพื่อนเหรอคะโอเคค่ะอ่านครูไปก่อนนะ
ครับผม ครับ
ค่ะครูเรียกนักเรียนทุกคนมาวันนี้ครูมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ พอดีว่าเมื่อวันก่อนครูทำกุญแจห้องพักครูหายครูก็เลยต้องไปขออนุญาตผอ.เนี่ย ดูภาพจากกล้องวงจรปิดโรงเรียน ผลปรากฏว่าครูไปเจอ นักเรียนสองคนเขายืนคุยกันเนาะแล้วเขาก็ตกลงกันอะไรบางอย่าง แล้วบังเอิญว่ากล้องวงจรปิดตัวเนี้ยบันทึกเสียงได้ด้วย ก็เลยได้ยินว่ามีคนสองคนเนี่ยติดสินบน กัน ในเรื่องการทำความดี มีใครยอมรับผิดไหมคะ
ผมครับ
อ๋อหนูติดสินบนกับใครลูก
เฟิร์สครับ
อ๋อติดสินบนกับเฟิร์ส อืมเสียใจจังเลย นักเรียนไม่ซื่อสัตย์กับคุณครูงั้นคุณครูขออนุญาตตัดสิทธิ์พลเทพเนาะที่ได้บันทึกมาทั้งหมด
ครับ
ส่วนคนอื่นๆก็ ยังเหมือนเดิมใช่ไหมลูกไม่มีใครไม่ซื่อสัตย์นะอ่ะคุณครูหวังว่าการทำความดีของทั้งพลเทพและคนอื่นๆต่อจากนี้จะต้องเป็นการทำความดีที่มาจากใจจริงนะคะ ขอให้นักเรียน เป็นคนดีทำความดีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะลูกนะ อ่ะครูก็มีเรื่องจะคุยกับหนูเท่านี้แหละค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
เองข้ารู้สึกไม่ค่อยดีว่ะข้าขอคืนตังค์นะ
ข้าก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันว่ะเราไปทำความดีแบบไม่หวังผลตอบแทนกันเถอะ
ได้ได้ไปเถอะ
ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จะทำให้ปัญหาการทุจริตลดน้อยลง หรือหมดไป ประเทศไทยจะก้าวหน้าและพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืน